ชะตาฟ้าหาญกล้าท้ายอดคน ตอนที่ 33 ชอบทำตัวเด่น ชายรูปร่างผอมสูงนิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง สุดท้ายยังคงมีความลังเลเขากล่าวอย่างเชิงว่า อิทธิพลของตระกูลหนานชีคุณน่าจะทราบดี หนานชีเป็นตระกูลเก่าแก่ตระกูลหนึ่งของดินแดนเซียน เป็นหนึ่งในร้อยตระกูลใหญ่ของดินแดนเซียน ไม่ใช่ตระกูลที่ตระกูลฉินจะเทียบเคียงได้ แม้แต่ตระกูลพานกับตระกูลโจก็ไม่อาจเทียบได้เช่นกัน เมื่อครั้งที่ราชวงศ์ก่อนยังคงอยู่ ดินแดนต่างๆเชื่อมโยงถึงกันราชวงศ์ก่อนยึดมั่นในกฎเกณฑ์ว่าสรรพชีวิตมีวิถีความเป็นไปตามธรรมชาติของตัวมัน ทวยเทพห้ามเข้าแทรกแซง เมื่อเป็นเช่นนี้ดินแดนต่างๆก็ต้องตกอยู่ในยุคสมัยดึกดำบรรพ์ที่ผู้อ่อนแอเป็นเหยื่อของผู้แข็งแกร่ง บอกไม่ได้แล้วว่าแท้ที่จริงทวยเทพคือทวยเทพหรือว่าเป็นมันที่เย็นชาไร้ความปราณีกันแน่ กระทั่งภาพอันน่าหดหู่และคำขอร้องอ้อนวอนก็ไม่อาจทำให้พวกเขาเห็นใจได้ ทั่วทั้งโลกเป็นเหมือนดั่งดินแดนป่าเถื่อน ส่วนดินแดนเซียนในเวลานั้นเรียกได้ว่าป่าเถื่อนเป็นอย่างมาก ไม่มีโลกมนุษย์อะไรทั้งสิ้นภายใต้สถานการณ์ที่มีสัตว์ร้ายออกมาเดินเพ่นพ่านก่อความวุ่นวาย ในช่วงเวลานั้นคนธรรมดาต้องเผชิญหน้ากับอันตรายเช่นใด เพียงแค่คิดดูก็คงจะรู้ได้ แล้วก็เป็นเพราะเห็นถึงความปรารถนาที่ต้องการใช้ชีวิตอย่างสงบสุขของคนจำนวนมาก เทพต่างๆของราชวงศ์นี้จึงร่วมมือกันโค่นล้มราชวงศ์ก่อนโดยอ้างว่าเพื่อความเสมอภาคของสรรพชีวิต แต่กลุ่มอำนาจของราชวงศ์ก่อนนั้นมิใช่สิ่งที่จะโค่นล้มลงง่ายๆภายใต้สถานการณ์ที่ไม่สามารถกำจัดกลุ่มอำนาจของราชวงศ์ก่อนได้อย่างสิ้นซาก พวกเขาจึงได้ตีตราให้แก่ราชวงศ์ก่อนนะว่าเป็นพวกมาร จากนั้นโยนเข้าไปในดินแดนต้องห้ามแล้วทำการปิดผนึก พร้อมเรียกที่แห่งนั้นว่าแดนมาร หลังทำการโค่นล้มราชวงศ์ก่อนเสร็จเรียบร้อย เหล่าทวยเทพในราชวงศ์ปัจจุบันก็ได้ทำการแบ่งแยกดินแดนต่างๆออกจากกันสร้างกฎเกณฑ์อย่างเช่นทุกวันนี้ขึ้นมา แล้วก็เป็นเพราะอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์เช่นนี้ ภายใต้สิ่งที่เรียกว่ากฎเกณฑ์ความเสมอภาคของสรรพชีวิต ผู้คนจำนวนมากถึงได้มีชีวิตสงบสุข ถึงได้มีโอกาสให้คนอย่างฉินอีก้าวขึ้นมาถึงจุดนี้ได้ผู้บำเพ็ญเพียรถูกกฎเกณฑ์ควบคุมเอาไว้ มิเช่นนั้นคนธรรมดาก็ไม่ได้ต่างอะไรกับมดปลวกเมื่ออยู่ต่อหน้าผู้บำเพ็ญเพียร และตระกูลใหญ่ร้อยตระกูลของดินแดนเซียนก็คือตระกูลที่สนับสนุนสภาเซียนให้ทำการโค่นล้มราชวงศ์ก่อนในช่วงเวลานั้นอย่างเต็มที่ เมื่อออกแรงย่อมต้องมีความดีความชอบ เพื่อจะตอบแทนความชอบของพวกเขาแล้วทางสภาเซียนไม่เพียงแต่จะมอบผลประโยชน์ต่างๆให้พวกเขาแต่ยังแหกกฎมอบโอสถทองอมตะหรือก็คือยาเซียนที่ทำให้ไม่แก่เฒ่าที่ผู้คนเรียกกันให้แก่ตระกูลใหญ่ร้อยตระกูลนี้ด้วย และตระกูลหนานชีก็คือหนึ่งในตระกูลเหล่านั้น แม้นจะไม่ใช่ตระกูลที่อยู่ในระดับสูงสุด ทว่ายังคงมีอิทธิพลเป็นอย่างมาก ลูกหลานภายในตระกูลจำนวนมากเป็นเซียนที่มีตำแหน่งและอำนาจ ชายรูปร่างผอมสูงมีชื่อว่าเจียงอวีเดิมทีเป็นผู้บังคับบัญชาของค่ายผู้พิทักษ์เทพของเมืองชิงชิว เป็นผู้บำเพ็ญเพียรระดับเซียนทอง มีภรรยาที่หน้าตางดงามอยู่คนหนึ่ง เดิมทีชีวิตของเขาถือว่าสมบูรณ์มีความสุขแต่ชีวิตคนเราไม่แน่นอนโชคชะตาเล่นตลกกับเขาภรรยาของเขาต้องประสบกับหายนะเพราะหน้าตาที่สะสวยถูกคนข่มเหงย่ำยีจนตาย คนร้ายก็คือลูกชายของผู้ดูแลคนหนึ่งภายในตระกูลหนานชีและเมืองชิงชิวก็อยู่ในเขตอิทธิพลของตระกูลหนานชีพอดี พ่อของคนร้ายมาหาเขาบอกว่าลูกชายไม่รู้ว่าเป็นภรรยาของเจียงอวีถึงได้กระทำเรื่องที่โง่เขลาเช่นนี้หวังว่าจะชดเชยให้เขาเพื่อยุติเรื่องนี้ แล้วก็มีเพื่อนร่วมงานของเจียงอวีก็มาเกลี้ยกล่อมเขาเช่นเดียวกันบอกว่าสู้กับตระกูลหนานชีไม่ไหวให้เขายอมจบเรื่องนี้จะดีกว่า แต่เจียงอวีก็ยังไปฟ้องร้องคนร้ายเพื่อที่จะปกป้องลูกชายของตัวเองพ่อของคนร้ายจึงวิ่งเต้นไปทั่วทำให้คนร้ายไม่ถูกตัดสินโทษเสียที ด้วยความโกรธแค้นเจียงอวีจึงพาลูกน้องของตัวเองบุกเข้าไปในที่ส่วนบุคคลภายในเมืองชิงชิวของตระกูลหนานชีก่อนจะลงมือสังหารคนร้ายผู้นั้นด้วยมือของเขาเอง เมื่อเกิดเรื่องนี้ขึ้นรูปการก็เปลี่ยนไปเรื่องราวใหญ่โตขึ้นมาทำให้คนภายในกองทัพของทางสภาเซียนพุ่งความสนใจมาต่อให้ตระกูลหนานชีจะทรงอิทธิพลเพียงใดก็ไม่กล้าลงมือทำอะไรเจียงอวีมิเช่นนั้นจะทำให้ทางกองทัพโกรธเกรี้ยวได้ แต่เจียงอวีเองก็ทำผิดอย่างร้ายแรงเมื่อพิจารณาถึงต้นสายปลายเหตุที่แท้จริงของเรื่องนี้ทางสภาเซียนจึงไม่ได้ลงโทษเจียงอวีอย่างรุนแรงทว่าดินแดนเซียนยังคงมีกฎหมายอยู่จะทำเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่ได้เจียงอวีจึงถูกปลดออกจากตำแหน่งถูกกลบชื่อของการบัญชีรายชื่อเซียนกลายเป็นผู้บำเพ็ญเพียรเร่ร่อนคนหนึ่ง เมื่อไม่มีตำแหน่งคอยปกป้องเจียงอวีก็รู้ว่าตนเองตกอยู่ในอันตรายแล้วพ่อของคนร้ายไม่เพียงแต่จะไม่ยอมปล่อยเขาไปแต่ตระกูลหนานชีมีหรือจะยอมปล่อยให้เขาตบหน้าโดยไม่ทำอะไรได้เขาจึงกระเตงลูกสาวที่ยังอยู่ในวัยแบบเบาะหนีออกมา แต่ขณะที่เพิ่งจะหนีการไล่ล่าออกมาจากเมืองชิงชิวเขาก็ถูกคนช่วยเอาไว้ เป็นฉินอีที่ลงมือช่วยเขาหลังฉินอีได้ฟังเรื่องราวของเจียงอวีเธอก็ให้ความสนใจเจียงอวีอย่างมากหลังผลการตัดสินออกมาเธอก็รู้ว่าเจียงอวีตกอยู่ในอันตรายแล้วจึงได้แอบจ่ายเงินก้อนใหญ่ว่าจ้างคนกลุ่มหนึ่งให้ไปแอบคุ้มครองปกป้องเขาหลังเจียงอวีพบเจออันตรายคนกลุ่มนั้นก็ลงมือช่วยเหลือตามที่ผู้ว่าจ้างต้องการ กลุ่มคนที่ลงมือช่วยเหลือไม่รู้ว่าผู้ว่าจ้างคือใครเจียงอวีเองก็ไม่รู้ว่าใครมาช่วยตัวเองสองพ่อลูกเอาไว้ภายหลังเมื่อได้เจอฉินอีถึงได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ตระกูลฉินที่มีอิทธิพลอยู่ในเมืองปู่เชวิยอยินดีคุ้มครองเขานี่คือสิ่งที่เจียงอวีกำลังต้องการอันที่จริงเขาสามารถหลบหนีการไล่ฆ่าได้แต่เขาไม่สะดวกพาลูกสาวที่ยังเล็กหนีหัวซุกหัวซุนไปกับตัวเองได้ เขามอบลูกสาวให้ทางตระกูลฉินเป็นคนจัดการดูแลหลังเติบโตขึ้นมาก็เข้ามาทำงานอยู่ในหอการค้าตระกูลฉินใช้ชีวิตที่สงบสุข ส่วนตัวเจียงอวีนั้นในเวลาที่ฉินอีต้องการเขาก็จะคอยช่วยฉินอีจัดการเรื่องราวบางอย่างที่ไม่อาจเปิดเผยให้คนอื่นรู้ได้อย่างเงียบๆแต่เรื่องในตอนนี้แตกต่างออกไปทันทีที่เข้าร่วมการประมูลตัวตนของเขาก็จะต้องถูกเปิดเผยอย่างแน่นอนตระกูลหนานชีที่มีความแค้นกับเขาไม่มีทางปล่อยเขาไปแน่ยิ่งไปกว่านั้นยังอาจจะพัวพันไปถึงตระกูลฉินด้วย ฉินอีกล่าวฉันย่อมต้องรู้ดีว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าเรื่องนี้ฉันสามารถจัดการได้คุณไม่ต้องเป็นห่วงแต่คุณน่าจะทราบดีว่าเมื่อตัวตนคุณเปิดเผยออกไปแล้วหากฉันไม่สามารถจัดการได้มันก็จะเป็นการหาปัญหามาให้ตัวตระกูลฉินเองดังนั้นคุณไม่จำเป็นต้องสงสัยอะไร เจียงอวีนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งสุดท้ายก็พยักหน้าพลางกล่าวว่าตกลงผมเข้าใจแล้วถ้าหลัวคังอันไม่ไหวผอมาจากขึ้นไปเองผอมาจากพยายามอย่างเต็มที่ยังมีอะไรอย่างอื่นอีกไหม ฉินอีกล่าวระวังตัวด้วยเจียงอวีลุกขึ้นยกถาดอาหารเดินออกไป เขาไม่สะดวกที่จะรั้งอยู่ที่นี่นานนักมิเช่นนั้นจะทำให้คนนอกผิดสังเกตได้ ไปหลิงหลงที่อยู่ข้างๆลอบยิ้มเจือนตอนแรกเธอไม่เข้าใจว่าฉินอีช่วยเจียงอวีมาเพราะเหตุใดกระทั่งภายหลังฉินอีลงมือช่วยเจออูจือมาเธอถึงพอจะคาดเดาได้ว่าฉินอีน่าจะกำลังวางแผนเพื่อเข้าไปทำธุรกิจเกี่ยวกับเทพมหาวิญญาณ เธอเดาว่าฉินอีน่าจะถูกใจในประวัติการทำงานขณะเป็นผู้บังคับบัญชาค่ายผู้พิทักษ์เทพของเจียงอวี อาวุธเทพอย่างเทพมหาวิญญาณนี้ขอเพียงเป็นผู้บำเพ็ญเพียรก็สามารถควบคุมได้ทว่าการควบคุมก็มีการแบ่งระดับชั้นเช่นเดียวกัน ไม่ใช่ว่าผู้บำเพ็ญเพียรทุกคนจะมีโอกาสได้สัมผัสกับเทพมหาวิญญาณและภายในร่างเทพมหาวิญญาณที่สร้างออกมาก็มีการติดตั้งข่ายพลังเอาไว้จำนวนมากมีข่ายพลังนับร้อยชุดทำงานเชื่อมโยงกันมีเพียงคนที่เข้าใจการทำงานของข่ายพลังเหล่านั้นอย่างเป็นระบบอย่างแท้จริงถึงจะสามารถรับมือเวลาที่เจออุปสรรคเล็กน้อยบางอย่างได้เวลาที่เจอปัญหาถึงจะไม่ทำให้เกิดผลกระทบอย่างรุนแรง สำหรับผู้บำเพ็ญเพียรจำนวนมากแล้วนี่เป็นเรื่องที่ยากลำบากเป็นอย่างมากมิใช่ว่าใครบอกว่าตนเองเข้าใจหลักการทำงานอย่างเป็นระบบแล้วว่าจะเข้าใจได้จริงๆแต่สำหรับคนที่เคยเป็นผู้บังคับบัญชาค่ายผู้พิทักษ์เทพอย่างเจียงอวีแล้วเห็นได้ชัดว่าไม่มีปัญหาในเรื่องนี้ แต่ว่าเมื่อก่อนเจียงอวีไม่เคยควบคุมเทพมหาวิญญาณรุ่นที่6มาก่อนเทพมหาวิญญาณที่เจียงอวีควบคุมเมื่อก่อนนี้คือรุ่นที่5ดังนั้นเขาจึงจำเป็นต้องทำความคุ้นเคยและปรับสภาพ และนี่จึงเป็นสาเหตุที่แท้จริงที่หลัวคังอันต้องทำงานวันเว้นวันนั่นเพราะฉินอีให้คนสองกลุ่มสลับกันทำการปรับสภาพ ไปหลิงหลงเองก็เพิ่งจะทราบเช่นเดียวกันว่าเจียงอวีต่างหากที่อาจจะเป็นตัวละครหลักในการขึ้นไปทำการประมูลก่อนหน้านี้เธอนึกว่าเจียงอวีมีหน้าที่เพียงแค่ทำการทดสอบเทพมหาวิญญาณกับเจออูจือเท่านั้น คิดไม่ถึงว่าฉินอีจะเก็บงำความลับเอาไว้มิดชิดขนาดนี้ถึงขนาดยอมให้เจียงอวีเปิดเผยตัวตนแล้วก็ไม่รู้ว่าฉินอีคำนวณเรื่องผลที่ตามมาจากการเผชิญหน้ากับตระกูลหนานชีเอาไว้อย่างไร จุลภาคจุลภาคช่วงเวลากลางดึกจูเก๋อม่านที่เดินไปเดินมาอยู่ใต้ไฟถนนด้านนอกบ้านหลัวคังอันแต่งตัวน้อยชิ้นสวมกระโปรงสั้นเรียกได้ว่าแต่งมาตามความชอบของหลัวคังอัน ยิ่งตกดึกอากาศก็ยิ่งเย็นแขนที่เปลือยเปล่าไม่มีเสื้อผ้าปกคลุมเริ่มรู้สึกทนไม่ไหว จูเก๋อม่านเดินกลับมาตรงหน้ากระเป๋าใบเล็กใบใหญ่เปิดกระเป๋าใบหนึ่งออกหยิบเอาเสื้อคลุมยาวตัวหนึ่งมาคลุมไปบนร่างกายตัวเองนั่งลงบนบันไดทางเข้ารอให้หลัวคังอันเลิกงานกลับมา เมื่อดูจากกระเป๋าใบเล็กใบใหญ่ของเธอแล้วเห็นได้ชัดว่าเธอเตรียมจะย้ายมาอยู่ที่นี่เตรียมจะทำให้หลัวคังอันประหลาดใจ แต่หลัวคังอันกลับไม่ได้ตรงกลับบ้านหลังเลิกงานรถที่ส่งเขากลับมาหยุดอยู่ตรงหน้าไนท์คลับแห่งหนึ่งเป็นความต้องการของตัวเขาเองหลิงยวนที่ถูกเขาดึงลงมาจากรถมองดูโพรงถ้ำตรงหน้าที่มีเสียงดนตรีดังกระหึ่มออกมาภายในเนินเขาถูกขุดให้กลายเป็นไนท์คลับแห่งหนึ่งหลิงยวนเหลียวหน้ากลับมาถามพรุ่งนี้ยังต้องทำงานพี่ไม่กลับไปพักผ่อนเหรอ หลัวคังอันที่ดูตื่นเต้นอย่างเห็นได้ชัดเมื่อมาถึงที่นี่หัวเราะฮิฮิพลางกล่าวพรุ่งนี้มีเวลาเยอะแยะจะไปพักผ่อนในห้องทำงานยังไงก็ได้หลิงยวนกล่าวพี่ไม่ฝึกฝนเหรอหลัวคงอันกล่าวนายนี่มันน่าเบื่อจริงๆชีวิตคนเรายาวนานถ้าเอาแต่นั่งสมาธิบำเพ็ญเพียรมันจะไปมีความหมายอะไร นายอย่าทำให้หมดสนุกเลยตอนนี้มีโอกาสก็สนุกให้เต็มที่ไปกันเถอะ หลังจากถูกหลัวคังอันลากเข้าไปเขาก็แค่ไปยืนอยู่ท่ามกลางเสียงดนตรีที่ดังกระหึ่มทันทีแสงไฟสีสันต่างๆสาดส่องไปมาจนทำให้ที่นี่ดูเหมือนดินแดนแห่งความฝันชายหญิงที่ยืนบิดไปบิดมาอยู่ภายในดูเหมือนฝูงมันที่กำลังเริงระบำหลิงยวนรู้ว่าเมื่อก่อนดินแดนเซียนไม่มีของที่ส่งเสียงดังวุ่นวายเหล่านี้หลายๆอย่างล้วนแต่เพิ่งปรากฏขึ้นมาในช่วง100 ปีนี้ล้วนเป็นการเลียนแบบการใช้ชีวิตบนโลกมนุษย์เขารู้สึกไม่เคยชินกับสถานที่แบบนี้ หลัวคังอันที่เพิ่งจะมาถึงเมืองปูเชวิยอได้ไม่นานกลับรู้จักที่ทางต่างๆเป็นอย่างดีหลิงยวนที่เดินอยู่ในร้านเหลียวหน้ากลับไปด้านหลังเล็กน้อยเหลือบมองเห็นคนสองสามคน ก่อนหน้านี้เขาไม่รู้ว่าคนที่ตามหลัวคังอันคือใครแต่ตอนนี้เขาพอจะแน่ใจแล้วว่าคนเหล่านั้นน่าจะเป็นคนที่หอการค้าตระกูลฉินส่งมาคุ้มครองหลัวคังอัน หลัวคังอันขอที่นั่งสั่งเหล้าและเรียกหญิงสาวมานั่งเป็นเพื่อนอีกสองคนจากนั้นกระซิบกระซาบข้างหูหลิงยวนพลางชี้ไปยังหญิงสาวที่เริงระบำอยู่บนเวทีด้วยท่าทางยั่วเย้าเห็นผู้หญิงคนนั้นไหมหน้าตาไม่เลวเลยฉันชอบเสียดายที่มีแฟนอยู่แล้วใช้เงินไปตั้งเยอะแล้วแต่ก็ยังซื้อไม่ได้ฉันไม่เชื่อว่าฉันจะเอาตัวเทมาไม่ได้นายนั่งอยู่นี่ก่อนเดี๋ยวฉันขึ้นไปบนเวทีหน่อย หลัวคังอันกรอกเหล้าเข้าปากไปสองสามคำเพื่อปลุกความฮึกเหิมก่อนจะถือขวดเหล้าวิ่งขึ้นไปบนเวทีนัวเนียกับหญิงสาวที่อยู่บนเวทีคนนั้น ด้วยนิสัยที่ชอบทำตัวเป็นจุดสนใจของหลัวคังอันแบบนี้หลิงยวนอยู่เป็นเพื่อนเขาต่อไปไม่ไหวจึงยกมือจับข้อมือของหญิงสาวที่ยืนแก้วเหล้ามาคะยั้นคะยอให้เขาดื่มดึงเธอเข้ามาใกล้พลางกระซิบที่ข้างหูสองสามประโยคอีกประเดี๋ยวให้เธอบอกหลัวคังอันว่าเขากลับไปก่อน กล่าวจบก็ลุกขึ้นเดินออกไปหายตัวไปในกลุ่มคนอย่างเงียบๆภายในห้องมืดห้องหนึ่งที่อยู่ด้านบนเจ้าหยวนเฉินเดินมายังริมหน้าต่างคนที่ยืนอยู่ข้างกายเขาชี้ผ่านหน้าต่างมายังหลัวคังอันที่เต้นไปมาอยู่บนเวทีมาแล้วครับเขานั่นแหละครับ เจ้าหยวนเฉินกล่าวมาทุกวันคนที่อยู่ข้างๆส่งเสียงอืมเหมือนจะใช่ครับ ผ่านไปไม่นานเฉาลู่ผิงก็ผลักประตูเดินเข้ามาโบกมือบอกให้คนที่อยู่ข้างกายเจ้าหยวนเฉินออกไป ประตูปิดลงเสียงดนตรีเงียบลงเฉาลู่ผิงเองก็ชี้ไปที่หลัวคังอันเขานั่นแหละชื่อหลัวคังอันผู้หญิงที่เต้นอยู่กับเขาชื่ออู่เวยเป็นนักเต้นที่ที่นี่จ้างเอาไว้ผมไปถามมาแล้วแซ่หลัวคนนั้นเหมือนจะชอบเธอหลายวันมานี้เอาแต่พัวพันอยู่กับเธอแต่ผู้หญิงคนนี้มีแฟนอยู่แล้วแฟนเธอก็ทำงานอยู่ที่นี่เหมือนกันแซ่หลัวจ่ายเงินไปไม่น้อยแต่ก็ยังเอาตัวเทเอามาไม่ได้ เจ้าหยวนเฉินกล่าวฉันไม่สนใจผู้หญิงอะไรนั่นฉันสนใจแต่เขาสืบประวัติเขามาแล้วใช่ไหม เฉาลู่ผิงกล่าวเดิมทีเป็นหนึ่งในผู้พิทักษ์เทพของเมืองหลวงไม่รู้ทำไมถึงถูกฉินอีดึงตัวมาได้เจ้าซอยงทางเมืองหลวงผมเข้าไปทำอะไรไม่ได้ยิ่งไม่ต้องพูดถึงผู้พิทักษ์เทพของเมืองหลวงรายละเอียดเป็นอย่างไรเกรงว่าคุณคงต้องไปหาวิธีสืบเอาเองแล้ว ผู้พิทักษ์เทพของเมืองหลวงเจ้าหยวนเฉินประหลาดใจเล็กน้อยเฉาลู่ผิงกล่าวอีกว่าเทพมหาวิญญาณของหอการค้าตระกูลฉินอยู่ที่ไหนผมก็ไปสืบมาแล้วอยู่ในค่ายผู้พิทักษ์เทพที่อยู่ด้านนอกเมืองแต่อยู่ตรงไหนผมเองก็ไม่สามารถเข้าไปสืบมาได้ข้อมูลที่มีอยู่ในตอนนี้ก็มีเพียงเท่านี้ เจ้าหยวนเฉินนิ่งเงียบไปครู่เรื่องผู้พิทักษ์เทพของเมืองหลวงเดี๋ยวฉันหาวิธีเอาเองแต่ว่าเรื่องที่อยู่ตรงหน้าตอนนี้ก็ไม่อาจปล่อยไปได้ผู้หญิงคนนี้ เขายกมือเคาะไปบนกระจกก่อนจะชี้ไปยังผู้หญิงคนนี้ยังมีผู้หญิงที่ใช้เงินซื้อไม่ได้ด้วยเหรอ ในเมื่อเป็นแบบนี้นายก็ไปหาวิธีซื้อตัวเธอมาซะฉันต้องการรู้ว่าหลัวคังอันคนนี้มันชอบอะไรเพื่อจะได้เตรียมตัวเอาไว้เป็นถึงชาวเหยี่ยอหนึ่งแห่งเมืองปู่เชวี่ยอเรื่องแค่นี้คงทำได้ใช่ไหม เฉาลู่ผิงยิ้มพลางกล่าวเรื่องนี้ไม่ยากผมจัดการเอง โปรดติดตามตอนต่อไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ